ฮักแพงนี่เนาะเสียงออกดังคือเก่าอีกแล้ว พี่น้อง คือฮักแพงเนี่ยเสียงออกดังอีกแหละ เสียงออกจมูกอีกแล้ว เนี่ยบ่ว่าสิดีปานใดก็ยังมีคอมเมนต์จั่งซี้อยู่เนาะพี่น้อง โอ้ยเงิดอีหลีค่ะ คือมื้อนี้นี่เนาะก็เห็นเนี่ย เมื่อคืนที่ได้มีการไปทำการแสดงมื้อวานนี่เนาะทำการแสดงเป็นงานเลี้ยงค่ะพี่น้องเป็นงานส่วนตัวงานเลี้ยงภายใน ซึ่งน้องอ่ะก็ฟ้าวแต่งตัวอยู่เทิงรถตู้เห็นว่าไลฟ์สดแล้วก็แต่งตัวอยู่บนรถตู้ เพราะว่าอ่าแต่งตัวอยู่บนรถว่าซั่นรถตู้ว่าซั่นขออภัยด้วยค่ะพี่น้องคันว่าผิด แต่งตัวบนรถแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็คือเมื่อวานเป็นงานแบบกลางวันบ่พี่น้องงานแบบช่วงห้าหกโมงแลงจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เห็นว่าเจ้าภาพนี่ต่อนำเด้พี่น้อง คือเมื่อวานฮักแพงมาในลุคของแซนตี้น้อยนะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็ต้องแต่งตัวให้เขาเทรนเนี่ยจักหน่อยนะคะน้องฮักแพงเนี่ย แล้วก็หลังจากเมื่อวานเนี่ยร้องเพลงออกนอนสาน้ำตาหล่นของพี่แอนอรดี ลองออกไปแล้วบ่วายนะคะที่ทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์จะอัดคลิปน้องลงค่ะ แล้วก็อีกหลาย ๆ คนนะคะ ไม่ใช่แค่น้องฮักแพงคนเดียวนะคะ แล้วก็อัดน้องฮักแพงลงเนี่ยแล้วก็บอกออกพรรษาน้ำตาหล่นน้องฮักแพง เพลงสั้นๆค่ะพี่น้องบ่โดน เป็นเพลงของซอแอนอรดี แล้วบัดที่นี่คอมเมนต์ก็คือหลายค่ะพี่น้องฮักแพงนี่แชร์มาในอ่า เฟซบุ๊กส่วนตัวเจ้าของสาวเนยก็เลยได้ไปเห็น ก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์เอ้ยคอมเมนต์คือสิมีแต่แบบชื่นชมน้องเพราะด้วยความเก่งความสามารถของน้องเนาะพัฒนาการของน้องใช่ไหมปึ๊บเข้าไป เสียงก็ออกดังคือเก่าเนาะว่าซั่นฮักแพงพู้นนะ <laughs> พี่น้อง คือเราก็บอกแล้วว่าฮักแพงนะเสียงนางเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมว่าแบบเอออาจจะมีคำว่าเสียงออกจมูกเนี่ยบ่รู้ว่าเป็นเอกลักษณ์บ่หรือว่ามันเป็นความผิดพลาดของน้อง แต่มันก็บางคนก็บอกว่าทำไมบ่อยจังเสียงออกจมูกเนี่ยมันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของน้องก็ได้นะทุกคนเป็นเป็นเสน่ห์ปลายจวักนะเสน่ห์ปลายจวักที่ทำให้น้องอ่ะมีคนรักแล้วก็เสียงดีอ่ะพี่น้อง คือคนก็คอมเมนต์เยอะแยะมากมายคอมเมนต์ที่ top form มากคือแว็บแรกคล้ายๆอุ๋งอิ๋งเลย ดูไปดูมาอุ้ยฮักแพง อันนี้อาจจะเป็นแบบด้วยความที่เด็กเนาะพี่น้องโค้งหน้าเด็กน้อยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละยศวะแต่อุ๋งอิ๋งทอฮักแพงนี่คล้ายหลายคนอยู่เด็กน้อยอายุไล่เลี่ยกันค่ะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาแต่งหน้าออกมาเนี่ย สมัยนี้การแต่งหน้าสามารถเปลี่ยนโครงหน้าคนได้นะคะ คนก็มีคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเสียงก็ยังออกดังคือเก่าเนาะ FC ก็พากันเข้าไปตอบกลับแซวซาค่ะพี่น้องฮ้องให้ข้อยฟังแน่เนาะจะแม่นมักตีเนาะพ่อใหญ่เอ้ยขอบคุณสำหรับคำติชม มันเป็นเสียงเอกลักษณ์ของน้องแล้วค่ะ ค่อยๆ ปรับปรุงไปค่ะอ่ะเห็นว่าอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของน้องอะไรเด้พี่น้อง ร้องเพลงให้ฟังซิสำหรับคนที่มาเม้นเนี่ยอ่าหลายๆ คนก็รอดูไลฟ์สดในเมื่อวาน จะพามาอ่านเนี่ยคือ FC เนี่ยโอ้ยพี่น้อง คือดีนะ FC ค่ะแค่ FC ติดตาหักนะพี่น้องแล้วกับคอมเมนต์เป็นคนที่แบบเออทำทำถึงทำทุกอย่างถึงจริงๆ คนบอกว่าใครจะว่ายังไงก็ช่างผมชอบเสียงน้องแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ ในคนที่บอกว่าเสียงน้องมันแหบออกจมูก ชุดสวยมากค่ะลูกสาวเสียงดีมากฮักแพง ชุดใหม่สดใสน่ารักมากๆเลยนะคะกับเขากับเทศกาลน้ำอีกบ่กี่มื้อวันคริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็เข้ากับวัยของน้องด้วยเราต้องตามเทรนด์ทันสมัยนะทุกคนเพื่อความปังความจึ้งในอนาคตของเรานั่นเองค่ะ คนกับเขามาบอกว่าเนี่ยเสียงดีมากๆเลยฮักแพงลูกสาวเก่งมากๆ ส่วนมากจะชมไปในทางชุดนะคะอ่าส่วนมากจะชมไปในทางชุดค่ะเพราะว่าชุดนี่สวยอีหลีเนี่ยว่าเป็นชุดธรรมดาแต่หากแต่หากว่าเป็นชุดหมอลำค่ะพี่น้องเป็นชุดแฟชั่นของเฮานี่ล่ะแต่ว่าด้วยความหมอลำสมัยนี้มันเปิดกว้างแล้วนะคะใส่อีหยังกับ ได้เบิดค่ะว่าตาบ่โป๊บ่เปื่อยเกินไปเนาะค่ะพี่น้องก็สนับสนุนกันไปฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะส่องเฟซน้องก่อนมื้อนี้หัวตาได้มาส่องอ่าฮักแพงวรัญญาภรณ์วันนี้เคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนมากก็แชร์ค่ะพี่น้องในมื้อคืนก็เห็นว่าเนี่ย กวนนะสุดส้มสาวสุดส้ม สาวชุดสีส้มเมื่อวานนะคะ กวนอายที่หนึ่งเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้อง แล้วก็ ในชุดสีส้มเมื่อคืนก็ถือว่าสวยนะคะ เป็นอ่าน้องก็ safety ได้ดีนะ น้องใส่ชุดอาจจะแหวกอกแต่น้องก็ safe ได้ดีมากๆ แล้วน้องก็ entertain นะคะ หน้าเวทีได้เก่งมากๆ เฮียหน่อยก็เอาลงบรรยากาศเต้ยลา FC ขอถ่ายรูปค่ะ ก็คือ อาจจะบ่ดังปานใดนะคะ แต่ก็มีคนมาขอถ่ายรูปก็ถือว่าดังนะคะพี่น้อง บางคนก็ไม่รู้ว่าเปรียบเทียบความดังจากอะไรสำหรับสาวเนยนะคะ ความดังมันไม่สำคัญหรอกอยู่ที่ว่าจะมีใครมาสนใจเราแค่ไหนหมายความว่า คนเรามันมีฐาน FC แตกต่างกันออกไป คนเรามีฐาน FC ที่คนละรูปแบบนะทุกคน อ่าฮักแพงเนี่ยก็มีฐาน FC ของฮักแพงเองนะคะ FC ฮักแพงก็ไปรอถ่ายรูปนะคะเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะคะ ทางแอดมินเพจก็ได้มีการอัดคลิปแล้วก็เอาลงบอกว่าในช่วงอ่าบรรยากาศหลังเต้ยลา คนกะมาขออ่ามาขอ ถ่ายเห็นรูปกับฮักแพงหลายมาก เห็นไหมไม่โฟกัสอีกแล้วโทรศัพท์เนี่ยโอ้ยเนาะ นี่เห็นไหมทุกคน ก็เยอะนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เยอะนะ บางคนก็ใส่เสื้อฮักแพงสีแดงล็อตใหม่มาเลยนะคะ หลังจากเฮียน้อยเอาลงเนี่ยคนกับเขาบอกว่าน้องเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบสร้างตัวตนจากคอนเทนต์ คือน้องไม่หยุดที่จะสร้างตัวตนจากตนเอง เพื่อที่จะให้ทุกคนนะรู้จัก น้องฮักแพงน่ารักโดดเด่นสว่างมากสวยเก่งนะทุกคน ปังมากๆค่ะ อีหลาตั้งใจตั้งแต่มือแรกจนฮอดซุมื้อนี้พัฒนาเจ้าของขึ้นเยอะมากๆนะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าเป็น FC พี่อุ๋งอิ๋งก็เข้ามาให้กำลังใจก็มีเหมือนกันนะคะ คือน่ารักมากๆเลย น้องพัฒนาตนเองขึ้นไม่แผ่วเลยนะคะสำหรับฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้องคนเฮาคันหยุดพัฒนาแล้วสิไปไสได้ไกล เราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคนเราอยู่กับที่นะคะ มันก็ไม่มีความไม่มีบ่มีโอกาสที่จะเจริญนะคะ พี่น้องก็สิอยู่จั่งซั้นแหละ ถามว่าอยู่กับที่โอเคไหมก็โอเค แต่คุณก็จะได้เท่ากับที่คุณอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone ของตนเองคุณก็จะได้เยอะกว่านั้นนะคะ ฮักแพงเนี่ย โอ้โห คลิปนะคะ พาไปสองคลิปสักนิดนึงนะคะ คลิปที่บอกว่าถึงกับวิ่งหนีคลิปเดินแบบของน้อง ตอนนี้จะสองล้านวิวแล้วนะคะ ไม่กี่วันเอง ปังมากๆ แล้วน้องช่วงนี้ก็เริ่มทำคอนเทนต์แล้วนะคะ คอนเทนต์ล่าสุดก็ โอ้โห คนดูก็หกหมื่นกว่าคนแล้วนะคะ คนกับเบิงทยอยเบิงเรื่อยๆก็ถือว่าดีค่ะพี่น้อง รู้จักทำคอนเทนต์ก็ถือว่าเป็นการดีนะคะ ปังไม่ปังก็อยู่ที่อนาคต ตอนนี้ก็ชื่นชมกันต่อไปสำหรับฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ FC นะคะ ที่เขามาเบิงในคลิปคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ แล้วก็อ่าเอ็นดูสาวเนยนะคะเอ็นดูในความที่ว่าบางคนนะจำได้ว่าเป็น FC ฮักแพงนะ แล้วก็สาวเนยทำคลิปคนอื่นก็เข้าไปดู บอกว่าไม่กดข้ามโฆษณาไปให้กำลังใจใต้คลิปคนอื่นนะคะ ไม่ใช่คลิปฮักแพงนะ คลิปศิลปินคนอื่นวงอื่นเนี่ยก็ก็ใจฟูนะคะ คืออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกคอมเมนต์เพราะว่ามันเยอะซะเหลือเกินหนึ่งวันประมาณ หนึ่งพัน คอมเมนต์นะคะ เราไม่สามารถตอบกลับได้หมดเลยจริง ๆ นะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่สนับสนุนช่องเล็ก ๆ ช่องนี้นะคะ แล้วก็ค่อยเป็นกำลังใจนะคะ ถือว่าก็จะทำข่าวฮักแพงแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำข่าวทุก ๆ วงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่เลือกที่มักนะคะ แล้วก็ไม่เลือกที่ชังนะคะเฮาเฮ็ดเบิดค่ะพี่น้องบอกง่ายๆก็คือโดยความที่ว่าเป็นเอิ้นว่าเป็นช่องข่าวน้อยๆก็แล้วกัน อีหยังมีกระแสก็เฮ็ดอันนั้นล่ะอย่าสว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะเว้าตรงๆซะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เราต้องทำอะไรที่มีกระแสสิ อะไรที่มีกระแสมันก็กระแสนั่นแหละ เออ ถ้าไม่มีกระแสเราจะทำทำไมใช่ไหมล่ะ นั่นแหละก็อย่าดราม่ากันเลยนะคะ คนที่ชอบดราม่าว่าแบบเกาะคนนั้นคนนี้ หาแสงนู่นนั่นนี่ อ่า คือถ้าเราไม่ทำคนมีกระแสเราจะไปทำใครล่ะทุกคนใช่